ครับ อันนี้บ้านของคุณพ่อนี่ดูก็บ้านหลังใหญ่นี่ เนี่ยประตูมีที่เดียวนี่ประตูอันนี้ แล้วก็ดูนะ บริเวณบ้านนี่ประตู โอ้ นะฮะ คฤหาสน์หลังใหญ่ของบ้านไม้นะครับผม เป็นคฤหาสน์บ้านไม้ดูนะฮะ จนทั่วเลยนะครับผม นะฮะ อันนี้เจ้าของบ้านนี่ คุณพ่อเห็นก่อนนี่ นี่
แม่น
เออ คุณพ่อร้องเพลงเป็นไหม
นะ
ร้องเพลงได้ก่อ
โอ้ บ่ได้
ทำอะไรได้มั่ง
บ่ได้อย่างฉัน บ่เนี่ยอย่างฉันอะ
แนะนำตัวได้ก่อ
ได้
จื้อหยัง
เสา
จื้อเสา นามสกุล
กันทะกาลัง
อายุ
79 78 ละ
78 เดี๋ยวงวดที่จะถึงนี่เลขออกหยัง
บ้าบ่ฮู้ละ
<laughs> เป็นทหารเก่าก่อนี่
แม่น
โอ้ ค่ายไหนอะ
ฝึกสระบุรีกลับมาอยู่หน่วยพันเก้าตี้อุตรดิตถ์
โอ้ โอ้
เอ๊ะ อุตรดิตถ์ พันเก้านี่ อำเภอตาปากอะฮะเนาะ
เออ ทหารกลัวอะไรที่สุดในชีวิต ทหารกลัวอะไรที่สุดในชีวิต
บ่กลัวหยัง
ฮะ ทหารคนนี้เขาไม่กลัวอะไรเลยนะครับ นะฮะ แต่ว่าพี่โอมทหารนะฮะ กลัวเมีย <laughs> ขอบคุณครับ